มีร่อง ค่ะ อ๋อ ตัดตรงปลายนิดหนึ่งแล้วก็เสียบไว้กับตรงนี้
อืม เนี่ยเนี่ย มันจะมีใบมีดโกนเห็นไหม
อ๋อน้องนึกออกแล้ว
เห็นไหมแต่น้องเห็นไหมเห็นใบคัตเตอร์ไหม
ค่ะ เห็น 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 เห็น
อ่า แล้วก็ดึง
เห็นเห็น อะ นี่แหละ อ๋อ อ๋อ ดึง พอดึงมันก็ตัดไปในตัว
ใช่
โอ้ เป็นแบบนี้เลย อืม ไอ้เครื่องที่เขาทำโดยเฉพาะมีขาย หรือว่าเราหลับต้องปรับปรุง
เอ่อ
ดัดแปลงเอา
เครื่องเขาก็มีขาย
เหรอ
ในในเว็บไซต์ของเขาอะ
อ๋อ เหรอคะ
แต่เราก็มาประยุกต์อีอันที่ซื้อมาถอดแบบนะพี่สมชายเขาเอาไป
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยผมถอดมาจากตัวนั้น
อ๋อค่ะ
เพื่อให้มันมันเพียงพอกับกับการจัดอบรม
อ๋อค่ะ
ตัวนั้นมันตัวเดียวมันจะไม่ทัน
ค่ะ
เลยทำขึ้นมาอีกสิบตัวแบบเนี้ย
อ๋อ
โครงการเกี่ยวกับเรื่องขยะ
ค่ะ
จัดการขยะ
อืม อ๋อ ใบมีดก็ คมเนาะ
อืม
อืม
ใบคัตเตอร์ใหม่
ค่ะ ก็เป็นแค่ใบคัตเตอร์เอง อืมค่ะ
ใช่
แค่นี้เราแค่ตรงนี้
เสร็จแล้วก็จะมา
ค่ะ
นี่เป็นไม้ ไม้แบบ แล้วก็ผูกไว้
อืม อืม ผูกไว้ให้แน่น
ใช่
ก่อน
ใช่แล้วก็
อืม
พัน
อ๋อ พันให้ตึง
ใช่ จริงๆเราใช้ประมาณ ยี่สิบลูก
ค่ะ
อันนี้ก็จะให้เห็นภาพ เราก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อน
ยี่สิบ ลูก หมายถึงว่าเราทำแบบเนี้ย ยี่สิบ ลูกจะได้เป่าแล้วได้ทีเยอะ ๆ เลยใช่ไหมคะ?
จะได้จะได้ไม้กวาดเยอะมา
อื้อฮือ
นี่มาทางนี้
โอ้โฮ
แต่น้องมานี่
ไหนต้องมาทางนี้
นี่มาทางนี้มาทางนี้
ฮะ ค่ะ ตาม ก็ไปเสียบปลั๊กตรงนู้น อื้อฮือ อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ สาธิตเลย <chuckles> อืม เป่าให้เขาอ่อนตัวหรือว่าให้เขา
ใช่ ให้แข็ง ให้เขาเป็น
อ๋อ แข็งแล้วก็เป็นทรงนี้ไปเลย
ใช่
อ๋อ จะแข็งขึ้น
เป็นเส้นให้เป็นเส้นตรง ไม่หยิก
ต้อง ค่ะ โอ้โฮ ต้อง ต้องกะด้วยไหมครับ
ให้
เพื่อ เดี๋ยวมันขาด อะไรอย่างเงี้ย
มันจะตรงครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เหมือนมันหดตัวลง ใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่
อืม
ถ้าไม่มีก็ใช้ อ่า หม้อต้มน้ำร้อน
ที่น้องเห็นในภาพที่พี่สมชายโพสต์
ใช่ ใช้วิธีการต้ม
อ๋อ อ๋อ ใครไม่มีไดร์เป่าลมร้อนงี้
ไม่เครื่องเป่าลมร้อนก็
อ๋อ ค่ะ
เอามาแช่น้ำ จริงๆก็ไปแช่น้ำ
แล้วก็เปิดให้มันเย็นตัว
ใช่
อืม
แล้วเราก็เอาไปตัด
ค่ะ ตัดหัวท้าย ให้ได้ขนาดเท่ากัน
ใช่ ใช่
ค่ะ
โอ้ สุดท้าย
อืม แค่นี้เอง
อืมเอาไปตัด
เรียบร้อย ได้มา หนึ่ง ชิ้นงาน อืม
ก็จะได้เป็นแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ กำหนึ่งนี่ต่อ หนึ่ง ขวดเหรอคะ?
กำหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบใบ
ยี่สิบ ใบ
ใช่
โอ้โฮ ลูกกำนิดเดียว
ต่อขวดหนึ่ง ต่อขวดยี่สิบลูก
ต่อขวด ยี่สิบ ลูก โอ้ กำหนึ่งก็ไม่เยอะนะ
แล้วนี่ก็ตัด ตัดหัวท้าย
ใช่ครับ แล้วก็มาตัด
ตัดหัวท้ายก็เอามาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มาขึ้นรูป อ่า
วันนี้ได้ความรู้ไปอีกหนึ่ง
เรียกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะอัด
เอามามัดรวม
ใช่ เอาลวดรัดให้มันแน่น
ค่ะ
มันก็จะบานออก
ค่ะ
ก็จะเป็นทรงนี้
อ๋อ แล้วแรกเราก็จะมาหุ้ม แล้วเอานี่รัดเป็นเปีย
ใช่
อืม ค่ะ
แล้วก็จะใช้
เราก็ได้แบบนี้
ลวดรัด เสร็จแล้วเราก็ใช้ขวด
ห่อหุ้มไว้
สวมเข้าไป แล้วก็เป่าด้วยเครื่องเป่าลมร้อน
อ๋อค่ะ เป่าอีกทีหนึ่ง
อ่า ก็จะเป็นทรงทรงไม้กวาด
อ๋อค่ะ
เราเรียกว่าไม้กวาดรักโลก
รักโลก รักจริง ๆ แหละ <chuckles> แล้วมันดูทนทานด้วยค่ะ
อืม <chuckles> อายุการใช้งานก็เป็นปี
โอ๊ย หลายปีเลยแหละอา
ใช่
ค่ะ ค่ะ ๆ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ